ก็ขอสวัสดีครับทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hunter X Channel กันนะครับผมแล้วก็ผมฟอร์ดกันเช่นเคยกันนะครับครับวันนี้เซิร์ฟเวอร์ของ Blades and Rings ของ US เนาะได้ทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับผมแล้วก็ได้ทำการอัปเดตระบบครั้งใหญ่แต่เป็นระบบใหญ่ๆก่อนนะให้เข้ามาเราจะมาดูกันว่าระบบที่เข้ามาใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับผมหลักๆที่ผมไปดูมานะครับ อันดับแรกเลยสำหรับสายเติมนะครับผม VIP แต่ก่อนตันที่ 9 เนาะตอนนี้เพิ่มมาเป็น VIP 12 แล้วนะครับผมก็ถือว่า เฮ้ยขนาดแค่ 9 ยังใช้ประมาณ 99,999 นะถ้าจำไม่ผิดของเซิร์ฟไทยนะ แล้วก็ถ้าจะไป V10 11 12 อ่ะจะต้องใช้เท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ต่อไปนะครับผมที่อัปเดตมาใหม่ก็คือปีก 8 ผมยังใช้ปีก 5 อยู่เลยปีก 8 อัพมาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ที่ผมสนใจอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเป็นบอสนะ บอสมันให้เยอะมากนะครับผมตรงบอสตรงนี้นะแล้วก็เป็น M บอสหรือเมียบอสก็ได้นะครับผมเราสามารถเลือกตีได้นะครับระหว่างห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 สามารถตีได้นะครับห้องใดห้องหนึ่งแต่จำกัดให้แค่ 3 ครั้งนะครับผมแต่ผมว่าโอเคตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปแย่งบอสใครนะสมมติว่าโอเคตรงนี้มีคนตีแล้วเนาะมาอันที่2ปุ๊บอ้าวมีคนตีอยู่อ้าวเรามาอันที่3นะครับผม แล้วก็ถ้าเราไปดูไม่มีคนตีก็ไปตีนะครับผมเน้น4 5ไล่ๆไปเลยนะครับผมชอบตรงนี้รู้สึกว่า มันเพิ่มบอสเราไม่ต้องไปแบบไปรอบอสไม่ต้องไปแย่งใครนะครับผมเราสามารถตีได้เต็มที่นะครับผม แล้วก็ ที่ปรับเปลี่ยนใหม่อีกนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นบอส เวิลด์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์บอสรู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่มบอสตรงนี้มาให้นะ เพิ่มบอสให้เราตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมรู้สึกว่าเพิ่มบอสให้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ บ้านบอสนะครับผมของเวล M นะครับจะตันอยู่ที่เวล2เนาะตอนนี้เพิ่มเวล3มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับสายฟาร์มนี่โอ้โหฟาร์มแบบมันกระจายมากเลยอะ เนี่ยตอนนี้ก็ต้องเริ่มแย่งกันละแย่งฟาร์มบ้าน M นะครับผมเพราะว่าล่าพวกของชิ้นนี้โคตรแพงแล้วก็โคตรแรงนะครับผม แล้วก็ระบบที่เพิ่งอัปเดตใหม่แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าระบบอะไรนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่แน่ใจว่าระบบอะไรนะครับแต่น่าจะเกี่ยวกับกิลเนาะนี่ ต้องให้แบบกิลลงนะครับลงแข่งกิลน่าจะเป็นสงครามกิลแต่เป็นรูปแบบใหม่นะครับผม แล้วก็ส่วนของทั่วไปมันก็อัพลงเข้าไปในเดียวกันมันก็ได้เข้าง่ายขึ้นเนาะ เนี่ยมันก็เลยอัพมารวมกันให้ดูแบบภาพมันรายละเอียดมันเริ่มน้อยลงแล้วก็ไม่รกตานะครับผมส่วน สุ่มก็จะเป็นตรงนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแต่มีของใหม่เข้ามาอีกนะ แล้วก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็น quest ใหม่ดิเป็น quest รางวัลใหม่อันใหม่นะครับแต่ยังไม่เปิดให้เล่นตอนนี้นะครับผม ขั้นต่ำก็คือ130ในการลงได้เนาะ all day ก็คือทุกวันนะครับผม แต่ยังไม่มานะครับยังไม่ถึงเวลาเปิดของมันนะครับผม ก็ที่ได้ดูมาระบบใหญ่ๆเข้ามาแล้วเนาะแต่ระบบทั่วไปหรือกิจกรรมต่างๆจะเข้ามาตามทีหลังนะครับแต่ถือว่าโอเคนะสำหรับการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแย่งบอสใครแล้วก็ปีก8ก็เข้ามาแล้วน่าจะทำให้อัตรา drop ปีกขั้นต่อไปมันง่ายขึ้นก็จะดีมากเลยนะครับผม ก็สำหรับการอัปเดตคร่าวๆเป็นประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับไว้เจอกันใน EP ต่อไปครับผมบ๊ายบาย